ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมแทนเด็กบนดอยเนาะก็ วันนี้เรามาอยู่ในเขตเชียงใหม่กันนะเดี๋ยวหลังจากที่สวนร้อยใจรักษ์เนี่ยได้มีการพัฒนามากขึ้นแล้วก็เปิดให้มีการเข้าชมแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อนนะก่อนที่เราจะอันนี้เนาะ ทั่วไปฮะราคาตามที่เขียนไว้เลยนะเดี๋ยวเราดูป้ายก่อน นี่ฮะโอเค
หลายท่าน
<laughs> คนละเท่าไหร่ครับ
ใจใครครับใจใครใจมัน
คนละ60ค่ะ
คนละ60 บาทนะอ๋อครับ ขับมอเตอร์ไซค์เข้าไปได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะต้องไปค่ะ
มีร่มไหมฮะ ร่มก็ไม่มี
นะคะเงินทอน40นะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
คือบุจิมาถ้าเจียมา
ไม่มีอะไร60 บาทแลกน้ำก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ไม่มีอะไรฮะก็เนี่ยแหละตามที่เห็นนี่แหละ <laughs> ก็อยู่ติดถนนเลยนะเราสามารถจอดแล้วก็บอกเลยว่าสะดวกมากเลยนะ ถ่ายแล้วแล้วก็อ่ะ นี่ ก็จะมีคนเก็บที่เราได้มาเมื่อกี้เนาะ นี่ฮะ มากับใครเอ่ยเที่ยวแซ่800ของเราอยู่แล้วนะ
นำทีมมาครับผม
แล้วก็ นำทีมมา
นำทีมมา
นำทีมคน
รุ่นพี่ครับรุ่นพี่
เนาะเป็นลม
จากเชียงรายครับ
จากเชียงรายนะผมเนาะก็มีบิ๊กไบค์หลายคันเลยนะ
ครับมอเตอร์ไบค์เชียงรายครับ
ผม โมโตไบค์เชียงรายเนาะน้องๆก็สามารถเข้าไป search แล้วก็
ตามไปเชียงรายครับ
มาออกทริปกันได้นะที่เรา ทั่วเชียงรายเนาะเราไปทั่วเชียงรายนะผมเนาะ ได้ติดเรียบร้อยแล้วนะผมข้างในมีอาหารอะไรแบบนี้ขายอยู่เนาะ
ไม่มีอะค่ะแต่มีแต่เครื่องดื่ม
มีเครื่องดื่มมีแต่เครื่องดื่มอะไรแบบนี้นะครับผมเนาะ
นั่นอยู่ข้างในบัตรแรกยังไง
โอเค แลกอะไรไม่ได้นะครับเนาะ นี่เดินเข้ามาบอกเลยว่าจุดนี้ ไม่รู้อะก็เดินดูกันเนาะว่า แยกเดินกระจายยังไงก็ได้หมดเลยนะครับ <laughs> ครับ บอกเลยว่ามาเยอะมากเลย แบบ นี่ โอเค เดินเข้ามาแล้วเราเริ่มจากจุดไหนก่อนก็ได้เลยเนาะไม่มีตัวอะไรนำทีมไปเลยนะฮะ นี่ไปที่ไหนก็ได้ ขึ้น นี่ เดี๋ยวเราจะไปเป็นนำฟ้านิดหน่อยโอ้โห เดินขึ้นไปแบบนี้นะ นี่ นะ เฮ้ย นี่ฮะอันนี้ยังผมคิดว่ายังไม่สุดนะ นี่เดินเดินเดินข้างในแบบนี้อีก เดินไปมายังไงทางไหนก็ได้หมดนะเนาะ ข้างในมีเครื่องดื่มขายนะครับเขาบอกเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินให้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะเดินให้หมดแล้วก็ดู สวนก่อนเดี๋ยวเราดูสวนก่อน นี่ อันนี้อากาศเย็นหรือเปล่าโอ้ยนี่พันหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าพันนะ มันแข็งแรงอยู่นะ นี่ฮะ ก็ลองนิดหน่อยเนาะ มาช่วงแบบเที่ยงๆพอดีเป๊ะเลยนะก็เลย บอกเลยว่าลองมากเลยนะ นี่ดอกไม้ ร้อยใจรักนะโครงการเป็นโครงการเนาะแต่วันนี้ผมเสียไม่ดีเลย <laughs> ไปดูต่อ โอ้ ตอนนี้ก็มืดนิดหน่อย <laughs> มืดนิดนึงนะฮะมืดนิดนึง นี่ โอ้ ไม้ไผ่นี่ทำแข็งแรงนะฮะ นี่เดี๋ยวเรามาโยกดู แข็งแรงอยู่นะอันนี้แข็งแรงครับผม เดี๋ยวเราให้ดูข้างหน้าแล้วไปกับผมพร้อมๆกันเลยนะฮะ ก็นี่ นี่ฮะ อยู่ทางไหนก็เดินไปได้หมดเลยอะเนาะเฮ้ยมีแบบอะไรนะกล้วยด่างด้วยเว้ย นี่ ราคาเท่าไหร่นะ แต่ผมไม่รู้จักชื่อหรอกแต่เห็นเขานิยมกันเยอะมากเลยเนาะก็ นี่ฮะ นี่ โอเค โอ้โหมีรถเครื่องสิ้นมาฮะ ก็ดู นี่มีใครจะนอนไหมเนี่ย <laughs> นี่เขาปิดนะ ตอนนี้ปิดนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวเราไป นู่นเลยจุดข้างบนสุดนู่นเลยแล้วก็เดี๋ยวจะลองมองลงมาเนาะ ไปข้างบนสุดเลย
โอเคครับผมบนสุดเนาะ
อันนี้ ลองดู อันนี้เดี๋ยวขากลับเราค่อยไปเนาะขากลับไปดีกว่า นี่ฮะ มีกระจกส่องหน้าตัวเองด้วยอ่ะ นี่ตอนนี้ผมอยู่ตรงกลางแล้วนะแล้วก็ เดินไปก่อน ผมเดินไม่ไหวเลย เนาะ ก็ นานๆจะหลงทางมาทานเชียงใหม่เนาะ ก็เดี๋ยวเราถ่ายให้หมดเลย ร้อยใจร้านนะครับผม ว่างๆมาคนเดียวก็มานั่งกินชิวๆอะไรแถวนี้แบบนี้ก็ได้นะ ดูก่อน นี่ ตกแต่งดอกไม้สวยงามครับ อุ้ยคือเหนื่อยมากเลยนะ เดี๋ยวเราเข้า นี่ขนมเครื่องดื่มขายอยู่ข้างหน้าด้วยเนาะ เดี๋ยวเราลอง เดินเข้าไปในดงดอกไม้ครับตอนนี้ <laughs> เดินอยู่คนเดียว อุ้ยอันนี้เราต้องเดินดีๆนะ เพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะ เหยียบตกได้อยู่นะ โอเค นี่ เป็นไง โอ้ ตอนนี้ เราอยู่ที่ จุดสูงสุดแล้วนะ คิดว่าถ้าอยู่จุดนี้แล้ว น่าจะมองเห็นทุกอย่างอะนะ ลองดูเอานี่ฮะ นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เดินติดต่อกันได้หมดแล้วนะจริงๆนะเนาะ เดินหมุนเวียนยังไงก็ได้หมดเนาะ โอ้แต่ละที่แต่ละจุดไม่เหมือนกันนะ ถนนสีขาว อันนี้สีชมพู โอเค นี่ฮะนั่งชิวๆได้หมดทุกที่เลยนะ เนาะ เดินไม่ทั่วฮะ <laughs> เดินไม่ทั่วเลย ก็ใหญ่นะครับ นี่ผ้า มาตรงนี้เย็นสบายนิดหน่อยเนาะ มา นี่ เฮ้ย นี่ บรรยากาศนะฮะ อย่างที่เห็นนี่เลย เดินเป็นวงกลมหมดแล้วตอนนี้งงไปหมดแล้ว <laughs> นะฮะนี่ กูกล้วยด่างเยอะมากเลยนะฮะ นี่ โอ้มีลมพัดนิดหน่อย อ๋อมีมอเตอร์ไซค์มาด้วย สำหรับทีมงานเนาะ โอเค นี่ฮะ ร้อยใจรักของเราครับผม หมดแล้ว นี่แหละ แต่เขาปลูกกล้วยด่างพวกนี้เยอะมากเลยเนาะ ใช่ไหมนี่ ดูฮะ นี่พันธุ์อะไรเนี่ย <laughs> ดอกไม้เนาะ ขยะมีตำซุ้มครับ โอเคมองลงไป นี่ฮะ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้เนาะในการเดินเที่ยวชมร้อยใจรักจุดนี้นะครับผมเนาะ ใครชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ